สบายดีจ้ะพี่น้องสบายดีทุกคนทุกคนครับสวัสดีตอนเย็นที่บ้านพอลล่า ขนดินแล้วล่ะพี่น้อง เบิดปลาไหลหลดออกมา ใส่แค่ครึ่งเดียวพอเดี๋ยวจะเอาฝุ่นมาผสม บ่อนปลูก คือแบบฝั่งนี้ต้องปลูกเทียมดีกว่า มันกับบ่ได้หลายดอกประมาณประมาณสามสามสิบสามสิบรถเข็นนี่แหละ เสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวจะเอาฝุ่นมาผสมนะคะ ฝุ่นมาผสมว่าต้องปลูกต้นไม้ แล้วก็สิเอาไว้หน่อยหนึ่งเนาะ แล้วก็เสาหินมาโรยหนา เด้อ สิปรับหน้าดินให้มันเป็นเพียงเป็นแบบว่าที่ปลูกหญ้าไทเป๋ใส่บ่ สิแต่งพอหน้าสิแต่งบ่อนนี้อยู่แล้ว แต่งแล้วก็ปลูกหญ้าไทเป๋ใส่ เทปูนไปนำแต่งสวยๆนะพี่น้องส่วนนี้ก็ มุงหลังคาก็จังใส่ไฟจักหน่อย ปลูกต้นไม้อ้อมๆให้มันงาม นี่ เดี๋ยวจะเอาฝุ่นมาใส่อีกนะคะ ใส่ฝุ่นแล้วก็เผื่อข้างเทิงน้ำโรยหิน หินเอ หินขาวหินดำเนาะบ่ให้มันขี้ดินกระเด็นออกมาเราเรารดต้นรดน้ำ ก็สิประมาณนี้ สิปลูกต้นไม้ไอ้ต้นนี้ปลูกทางดอกไม้แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นทางดอกไม้รอบๆไปกระไดลง ปูพืชแล้วก็แต่งปลูกหญ้าใส่จักหน่อยหญ้าไทเป บ่ วิวธรรมชาติ มันคันหนองสูงก็ดีเนาะบ่มีใบหมอกใบไม้ปลิวมาลงสระบ่ต้อง ลักขั้วก็เสียงตัดจะแต่นๆยังบ่แล้วดอกค่ะ เขาเจ้ากำลังมาส่งเหล็กส่งไอ้ อุปกรณ์เพิ่มนางสี ต่อไปตัวนี้ก็สิเป็นสระนะคะเป็นผายน้ำ สิปลูกต้นไม้ตันไว้เบิดแถวนี้ สบายดีอีกเทื่อนึงนะจ้าพี่น้องดูคันสะความใหญ่ ล้มรถสิบล้อนะคะ ซ้ำสิแน่นว่าเขารถสิบล้อเที่ยวแบบว่าเที่ยวคนอยู่กับบ้านเที่ยวเที่ยวเวลาน้ำมาก็สิลดลงทุนเบิด แต่ตรงนี้ก็จะเป็น หนองน้ำ ของพี่สาวไปเพิ่นว่าเพิ่นสิเลี้ยงปลาเพิ่นว่า เพิ่นกำลังมาส่งดิน บอกให้เธอรักเธอ ได้ สั่งเหล็กไปทำประตูเส้นเท่าไหร่วะเนี่ย
เรา ได้ป่ะนี่
ฮะ
ติดตามเพิ่นเด้อบอกเปียว กดเดี๋ยวเพิ่นเด้อจัดไปไว้ ลูกหักพุ่น พอหักก็จะมันยังจะให้ก็มีอารมณ์บ่ดีเลย
ขาย ลดเปอร์เซ็นต์ให้ด้วยลดเปอร์เซ็นต์ให้ด้วย
ฮะ
หัวหน้าบ่
อืมพอหักยังแล้ว
มาแล้ว จากเส้น
ดอกดาว
ทราบว่าจักสิพอหรือบ่พอหอบสวนหอบหลังสาบ
โอ้ผักงามเนาะ
สิต่อบ่ตีบจักสะดวกครับปลูก
ฮอดบ่ดินน่ะ
ครับปลูกใหม่ไง
ฮอดพุ่นบ่
ของอ้าย
เออ
ดินเฮือนก่อยซ้ำแต่ไปถมนี่แหล้ว
เอองามเจ๊ บอกกันตื้มให้อยู่เด้อ
ถือตะกอน
สิบ
โอ้ย ใจบริการจะนี่เติมหน่อยตายแท้
โอ้ย ก้อนละบาทเลย
สิบก้อนกับสิบบาทซ้ำนะ เอ๊
มามาขายก้อนขายก้อนละมาซื้อหาขายหกเด้อเจ๊ ขอน้ำมันบ่ได้ขอน้ำมัน ขอน้ำมัน
อันนี้นะสมต่อหอบบ้านจะพอบ่พอฝ่าเศษให้มันสำเร็จไปเลย เราหดต้นไม้ก็หดง่าย บ่ต้องใส่สายยางใส่แต่ท่ออันนี้
เอาบ่เบี้ยเบี้ยอันนั้นน่ะ เบี้ยดอกไม้เอาบ่อยู่เฮือนนั่น พอจ่าจ้ะน่ะ
เฮ็ดหยัง
ดอกเหลืองๆอันนี้ดอกซากุระญี่ปุ่นน่ะ เอาบ่สิเอาหมากมันมาให้
หมากเอง
หมากมันเด้โตเพิ่นปลูกใส่เฮือนโมเดิร์นงามๆเลยทรงไทย
ต้น
นี่จะเอามาใส่เรียบ
ต้นแบบใดต้นดอกเหลืองๆนะ
ดอกเหลืองๆอะนะเอาบ่
เออที่มันออกดอกบนปีนะ
โดย
มีต้นมันอยู่มีแต่หมากมันบ่
มีแต่หมากมัน
เอาก็ได้จะบ่
โดยโดยเอามาหว่าน
มันหักมันหักใหญ่ไวอยู่แล้ว
แม่นใหญ่ไว้ใหญ่ไว้คันมีเบี้ยน้อยสิเอาไว้ให้
แม่น โดย
สิเอาหมากมาให้ก่อนโดยโดย
เอาหมากมันแล้วมาหวาน
โดยโดยโดยเฮ็ด
เอามาลด ออกดอกบนปีเลย
แม่นเฮ็ดจะเฮ็ดงามครับ มันจะเอามาให้
โดยขอบใจหลายๆ
เอาเบี้ยผ้าอ่อนมะพร้าวหอมเด้อมาใส่นี่เด้อ
ที่ใส่แถวคันซะพุ่นแล้ว
เดี๋ยว ปลูกหัวขาไว้เว้ยครับ บ่ต้องยาก
เพิ่นเห็นหมักปลูกแล้วเพิ่นสิเอาเบี้ยไม้มาให้ เห็นนางหมักปลูกแล้วจะเอาเบี้ยไม้มาให้จ้ะ นางเลือกจูดขอนถือแล้วค่ะเมื่อวาน จูดมือลมเกลี้ยงเลยค่ะรถตำไทยก็บ่ลง เจอข่อยจูดเกลี้ยงเลย สั่งอุปกรณ์ทำประตู พอเสร็จประตูเหล็ก สั่งสั่ง ไป
หาเงินอยู่ก่อนยา
สิซื้อรถอีก
หาเงิน
โอ้ยเงินบ่อึด
จะได้รถใหม่
โอ้กำลังสิซื้อมันก็ได้แหละเงินเราบ่ได้อึด คือซื่อๆเงินเต็มธนาคารอยู่แล้วบ่อยากซื้อซื่อๆ
ที่บอกที่จะเจ้าเมาเลยเด้อ
สิไปกะโอ้ย ระวังปวกกินเงินจนมีบ่สิเก็บแหละลูกก็บ่มีบ่มีคนซอยใส่ โอ้ยลมมาเลยพี่น้องขับแต่ลมเริ่มมา สิเอาเครื่องมาสูบน้ำออกก่อนจ้าเพราะว่า สิทาน้ำใหม่ลงหรือว่าสิทามันบกนี่จะสูบป่ะ เพื่อเอาใดปุ่มลงปุ่มออกมาหดพักแต่ละมือแต่ละมือมันแห้งเนาะใกล้จะแห้งสูบออกบัดเดียวแล้ว เอาใดปุ่มนะจะสิจ้างคนมาวิทน้ำขึ้นแล้วก็ตีตีตามขอบสระแต่งขอบสระพี่น้อง เธอเป็นอิสระ อุปกรณ์พรุ่งนี้ มื้ออื่นนางสิเดินสายน้ำเองนะนางเฮ็ดเป็นอยู่ปกติเวลาเพเวลาพังนางก็เฮ็ดเอง สิเดินสายน้ำเองจ้ะ ก๊อกน้ำทั้งหมดเจ็ดก๊อกพอจะเอาอยู่ทุกซอกทุกมุมเนาะ เอาให้ครบไปทุกทาง เลื่อนสิเดินสายน้ำเองเอาให้มันครอบส่วนแล้วเวลารดต้นไม้ก็ง่ายเพราะเราสิลงต้นไม้บัดนี้พอเห็นหัวแล้วบัดนี้ก็ ปลูกต้นไม้ถาวรจ้ะพี่น้องจ้ะ จะไปหาหดผักกันพี่น้อง คือมักเฮ็ดแตะหวดแต่สวนก็เลยบ่ได้ทาแป้งทาหยังดอกพี่น้องคันทาแล้วมันไอ้ เฮ็ดให้เป็นสิว สิฝากบรรยากาศไว้ซ้ำนี้เด้อจ้าพี่น้องจ้าขอบคุณทุกคนเด้อจ้าเดี๋ยวเราจะไปหดต้นไม้ต่อก่อน เฮ็ดก็ก็แก๊กๆเปิดมือให้แหละเฮ็ดไปเรื่อยๆจนกว่าจะแล้ว ส่วนลวกกระทาลักเพิ่นก็สิตัดซ่าเนี่ยเนาะเพื่อสิแหกได้แต่ละต้นแหกว่าเขาเพิ่นผ่าต้นไม้เป็นต้นใหญ่ๆแล้วแหกเป็นท่อนเป็นท่อนมันก็ยากในบางทีก็เครื่องก็ตาย สิฝากบรรยากาศไว้ซ้ำนี้แหละจ้าพี่น้อง ขอบคุณทุกคนนะที่ยังติดตาม เอฟ ซี อยากลงคลิปทุกวันหน่อยพอลล่าอยากเห็นหน้าคิดถึงจ้าเดี๋ยวสิลงให้เด้อจ้ามื้อละคลิปพอเฮ็ดเวียกไปแล้วผมมาซื้อหูทายยังเนาะอยู่ผู้เดียวเนาะ กับ มื้ออื่นให้อำมาลามาเล่นนำก่อนนะ เพิ่นว่า สิฝากบรรยากาศก่อนเด้อจ้าพี่น้องจ้ายังไม่ได้ไปหาหมู่หาพวกหรอกค่ะ ขอเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานให้มันเสร็จสมบูรณ์ทุกอย่างก่อนยังบ่แล้วง่ายหัวเพราะว่าถาลักหัวพระเจ้า เพื่อเสร็จประตูเพื่อจะอ้อมหัวเพื่อสิยังปลูกต้นไม้ไปเรื่อยต้องต้นไม้หลายกว่าเก่าก็ต้องอยู่บ้านครับ คันมาอยู่จะบุญซ้ำมือ <laughs> เป็นห่วงต้นไม้มันสิแหกตาย โอเคครับพี่น้องครับสบายดีเด้อสบายดีทุกคนจ้า